จีนของแมนจูคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ภายหลังจักรพรรดิราชวงศ์หมิงองค์สุดท้ายปลงพระชนม์ตนเองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ แล้ว พวกแมนจูจากแมนจูเรียก็เข้ามาในจีนแล้วจัดตั้งราชวงศ์แมนจูหรือราชวงศ์จิงปกครองจีนเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด จักรพรรดิแมนจูผู้ยิ่งใหญ่องค์แรกคือจักรพรรดิกังสีซึ่งครองราชย์ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง จักรพรรดิกังสีทรงแก้ไขสถานภาพต่างๆในอาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลของจีนซึ่งเป็นเรื่องที่จีนได้รับผลกระทบอย่างหนักต่อการแข่งข้อก่อกบฏของบรรดาขุนศึกและความวิบัติทางธรรมชาติอย่างเช่นภาวะแห้งแล้งและน้ำท่วม เรื่องเหล่านี้จักรพรรดิกังสีทรงแก้ไขให้ดีขึ้น แต่จักรพรรดิกังสียังใช้รูปแบบการปกครองแบบโบราณของจีนต่อไปคือการเลือกเจ้าหน้าที่เข้ารับราชการเลือกจากผู้ผ่านการเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของจีนวรรณคดีและคำสอนของขงจื้อ ด้วยวิธีการเช่นนี้ข้าราชการพลเรือนของจีนซึ่งได้รับการศึกษาจึงรักษาวัฒนธรรมของจีนซึ่งมีช่วงเวลาผ่านมานับ สองพัน ปีไว้ แม้ว่าจีนจะถูกบุกรุกและมีจลาจลเกิดขึ้นมามากมายหลายครั้ง ทิเบตและไต้หวัน ทิเบตและไต้หวันถูกผนวกเข้ามาในอาณาจักรสมัยจักรพรรดิกังสี ซึ่งยุคนั้นตรงกับสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสพระเจ้าปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซีย พระเจ้าวิลเลียมที่สามแห่งอังกฤษ และสมัยของออแรงเกิบแห่งอินเดีย แต่พระนามของบรรดากษัตริย์ดังกล่าวไม่ได้มีความหมายใดๆ ซึ่งถือว่าชาวต่างประเทศทุกแห่งคืออารยชนจีนคำนึงแต่ประเทศของตนซึ่งพวกเขาเรียกว่าราชอาณาจักรกลางคือเป็นศูนย์กลางของโลกและประเทศอื่นๆเป็นบริวารของจีน อย่างไรก็ดี จักรพรรดิกังสีมีความสนใจเรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และดนตรีของชาวยุโรปและพอพระทัยที่ได้สนทนากับคณะสอนศาสนาตะวันตกเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ซึ่งพระองค์มีความเห็นว่า สามารถเอามาร่วมกับแนวความคิดเรื่องสวรรคตของจีนและปรัชญาของจื้อ อย่างไรก็ดีเรื่องนี้องค์สันตะปาปาไม่เห็นด้วย จักรพรรดิเฉียนหลงคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก พระนัดดาของจักรพรรดิกังสีพระนามเฉียนหลงทรงเป็นจักรพรรดิแมนจูผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง จักรพรรดิเฉียนหลงทรงขยายอำนาจจีนให้กว้างใหญ่ออกไปอีก ทรงผนวกเอาเนปาลพม่าและเวียดนามเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของจีนทำให้จีนมีขอบเขตกว้างใหญ่ที่สุด ในสมัยของพระองค์ที่กรุงปักกิ่ง พระองค์ทรงจัดทำห้องสมุดขนาดมหึมา ทรงสนับสนุนงานเครื่องปั้นดินเผา และงานศิลปะประเภทอื่นๆ เช่นงานแกะสลักหยก งานจิตรกรรม งานผลิตเฟอร์นิเจอร์ พัดและกระดาษปิดฝาผนัง แต่ทัศนะของจีนที่มีต่อคนต่างชาติ ทำให้ชาวยุโรปพบกับความยุ่งยากในการจัดตั้งการค้ากับจีน จักรพรรดิราชวงศ์หมิงทรงอนุญาตให้ชาวโปรตุเกสจัดตั้งสถานีการค้ามาเก๊า และให้บริษัทอีสต์อินเดียของอังกฤษจัดตั้งโรงงานใกล้ๆกับเมืองกวางตุ้งเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งในเมืองกวางตุ้งนี่เองในรัชสมัยของจักรพรรดิเชียนหลง มีโกดังเก็บสินค้าของชาวยุโรปหลายชาติตั้งเป็นแถวริมฝั่งทะเล พ่อค้าชาวต่างชาติไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไปในบริเวณห่างไกลจากชายฝั่งหรือทำการค้าโดยตรงกับชาวจีน ธุรกิจทุกอย่างข้าราชการจีนเป็นผู้จัด และจะมีอยู่ในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมและเดือนมีนาคมเท่านั้น เพื่อแก้สถานการณ์ทางการค้าให้ดีขึ้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม อังกฤษจึงจัดส่งคณะทูตมีลอร์ดแมคคาธีเป็นหัวหน้าคณะเรือสามลำเดินทางมายังเมืองเทียนสินซึ่งเป็นเมืองท่าสำหรับปักกิ่ง คณะของแมคคาธีประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ ศิลปิน และนักดนตรี ในจดหมายฉบับหนึ่งจากพระเจ้ายอร์ชที่สามกับของกำนัลหกร้อยหีบมาให้จักรพรรดิจีน คณะทูตของอังกฤษพร้อมกับกำนัลถูกนำตัวล่องไปตามแม่น้ำจนมาถึงเมืองหลวง บนเรือที่พาคณะทูตอังกฤษเดินทางไปตามลำน้ำ มีธงปักอยู่บนเรือเขียนภาษาจีน ซึ่งคนอังกฤษอ่านไม่เข้าใจ มีข้อความว่าท่านเอกอัครราชทูตนำเครื่องราชบรรณาการมาจากประเทศจีน ชาวจีนที่เรียงรายอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำไม่ได้มีความคิดเลยว่านี่เป็นเรื่องแปลกประหลาด เพราะทุกประเทศในโลกใบนี้คือเมืองขึ้นของจีน จักรพรรดิเฉียนหลงก็มีทัศนคติเช่นนี้ พระองค์ทรงยอมรับของกำนัลแล้วทรงส่งคำตอบไปให้พระเจ้ายอร์ชที่สามปฏิเสธเรื่องการทำความตกลงการค้าทั้งหมด ทรงอนุมัติเพียงให้ชาวต่างชาติเดินทางมาถึงเมืองกวางตุ้งเพื่อหาซื้อไม้ ชา และเครื่องปั้นดินเผา แต่ต้องชำระค่าสินค้าดังกล่าวด้วยเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวยุโรปชอบ อย่างไรก็ดีอังกฤษพบว่าจีนยังต้องการเรื่องอื่นมากกว่าเงิน นั่นก็คือฝิ่น ฝิ่นผลิตในอินเดียทำให้ผู้สูบฝิ่นติดแล้วไม่ชอบทำงาน หรือสนใจในเรื่องอื่นๆ ยกเว้นแต่ความฝัน ซึ่งเกิดขึ้นจากอำนาจของฝิ่น บริษัทอีสต์อินเดียจำหน่ายฝิ่นให้กับพ่อค้าชาวอังกฤษและอเมริกา ซึ่งมีเรือรับสินค้าเป็นประจำอยู่ระหว่างเกากัตตาและกวางตุ้ง จนกระทั่งปักกิ่งตัดสินใจยุติการค้าเช่นนั้น เพราะทำให้เงินเกือบหมดประเทศจีน ดังนั้นจีนจึงส่งกำลังมายังกวางตุ้งและทำลายฝิ่นสองหมื่นหีบ หลังจากนั้นจึงเกิดสงครามระหว่างจีนกับอังกฤษ เรียกว่าสงครามฝิ่น สงครามครั้งนี้เรือรบอังกฤษแสดงให้เห็นว่ามีความเหนือกว่าสำเภาของจีน เรือรบของอังกฤษสามารถระดมยิงเมืองกวางตุ้งและแล่นไปตามลำแม่น้ำแยงซีคุกคามความปลอดภัยเมืองนานกิง จีนยอมแพ้และได้ทำสนธิสัญญานานกิงในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง จีนยอมเปิดเมืองท่าของกวางตุ้ง อามอย ฟู่โจว นิงโป และเซี่ยงไฮ้ให้เป็นเมืองค้ามีสิทธิเท่ากัน นอกจากนั้นจากสนธิสัญญาฉบับนี้จีนยังต้องยกฮ่องกงให้กับอังกฤษตั้งเป็นฐานทัพเรือและต้องจ่ายเงินให้กับอังกฤษ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นค่าเสียหายอังกฤษที่ทำลายฝิ่น การปะทะกันระหว่างจีนอังกฤษครั้งที่สองเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เพราะจีนยึดเรืออังกฤษชื่อแอโลโดยจีนกล่าวหาว่าเป็นเรือโจรสลัด เรื่องนี้ทำให้รัฐมนตรีการต่างประเทศของประเทศอังกฤษลอร์ดปาเมอร์สัน ส่งกำลังทหารเข้ามายังปักกิ่งแล้วเผาพระราชวังฤดูร้อนของจักรพรรดิ จีนต้องยอมแพ้อังกฤษอีกครั้งหนึ่งและตกลงยอมเปิดเมืองท่ามากขึ้นและยอมให้มีทูตอังกฤษอยู่ในปักกิ่งและต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมากให้กับอังกฤษ เมื่ออังกฤษเปิดประตูเมืองจีนโบราณได้แล้วมหาอำนาจยุโรปในประเทศอื่นๆก็เรียกร้องขอเช่าจีนเช่นเดียวกับอังกฤษ ดังนั้นฝรั่งเศสรัสเซียเยอรมันและสหรัฐกับญี่ปุ่นก็ได้เมืองท่าเพื่อดำเนินการค้ากับจีน ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ฝรั่งเศสผนวกเอาเวียดนามซึ่งกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนของฝรั่งเศสและอังกฤษผนวกเอาพม่า ชาวจีนรู้สึกขมขื่นมากที่สุดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมื่อจีนตกลงยกเกาหลีไต้หวันและคาบสมุทรเลียวตุงให้ญี่ปุ่นไป มีสาเหตุอยู่หลายประการที่ทำให้จีนตกต่ำเรื่อยมาตั้งแต่วันที่จักรพรรดิเฉียนหลงส่งคำตอบไปให้พระเจ้ายอดที่สามเช่นการปกครองจีนเป็นเรื่องยากเพราะมีขนาดกว้างใหญ่ไพศาล และหลังสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงแล้วจีนมีแต่จักรพรรดิอ่อนแอปกครองประเทศ การเลือกขุนนางเข้ารับราชการโดยวิธีสอบคัดเลือกซึ่งเหมาะกับจีนมานานนับศตวรรษ แต่มาถึงช่วงนี้มีแนวโน้มว่าต้องมีความเปลี่ยนแปลงแนวความคิดใหม่ๆ และวิธีการที่ดีกว่าของการผลิตเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อเลี้ยงประชากรซึ่งเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านคนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เป็น สี่ร้อย ล้านคนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ในช่วงนี้พื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละสามสิบห้า ด้วยเหตุนี้จึงมีประชากรเพิ่มขึ้นจากเดิมแต่มีอาหารไม่เพียงพอ ชีวิตของชาวนาจึงทวีความทุกข์ยากมากขึ้น ความอดอยากจากการกดขี่ของเจ้าของที่ดิน การถูกเก็บภาษีอย่างหนัก และภาวะเงินเฟ้อเรื่องเหล่านี้ทำให้ชาวนาจีนต้องดิ้นรนให้พ้นความทุกข์ยากโดยการอพยพออกนอกประเทศ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผิดกฎหมายแต่ก็มีการจัดการขนส่งชาวจีนจากหมู่บ้านไปยังเมืองท่าของชนชาติเป็นกลาง เช่นที่มาเก๊าของโปรตุเกสซึ่งที่เมืองท่าแห่งนี้ชาวนาจีนเป็นจำนวนล้านล้านคงลงเรืออพยพเข้ามา อยู่ในประเทศต่างๆในเอเชียอาคเนย์ ออสเตรเลีย แคลิฟอร์เนีย หมู่เกาะเวสต์อินดีส เปรู และในดินแดนที่ต้องการแรงงานกุลีราคาถูกทุกแห่ง ในประเทศจีนเอง ชาวนาจับอาวุธก่อกบฏครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อสู้กับรัฐบาล ซึ่งดูเหมือนว่าไม่มีอำนาจแก้ไขความเดือดร้อนของประชากรให้ดีขึ้น การก่อกบฏครั้งใหญ่ที่สุดเรียกว่ากบฏไท่ผิง ฝ่ายกบฏต่อสู้กับรัฐบาลนาน สิบสี่ ปี ทั้งสองฝ่ายล้มตายไปกว่า ยี่สิบ ล้านชีวิต การก่อกบฏครั้งใหญ่ครั้งนี้นำโดยฮุงซุยชวน ผู้นิยมศาสนาคริสต์ และรูปแบบคริสตศาสนาของฮุงได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวนาจีนทางภาคใต้ ชาวนาจีนในบริเวณนั้นรวมตัวกันยึดเมืองนานกิง และประกาศจัดตั้งเป็นราชอาณาจักรมหาสันติสุขแห่งสวรรค์ ในรัฐที่ฮุงจัดตั้งขึ้น พื้นดินถูกนำมาแบ่งเท่าๆกัน และชาวนา ยี่สิบห้า ครอบครัว รวมกันเป็นหนึ่งของสังคม สิ่งชั่วร้ายต่างๆ เช่นการสูบฝิ่น การดื่มสุรา การมีภรรยาหลายคน การพนัน การมีทาส การรัดข้อเท้าสตรีจีนที่มีขนาดเล็กกลายเป็นเรื่องต้องห้าม จากเมืองนานกิง พวกกบฏไท่ผิง ส่งกำลังไปพิชิตแดนสุดที่เหลือของประเทศจีน แม้ฝ่ายกบฏจะแผ่ขยายคลุมพื้นที่ สิบหก มณฑลแล้ว แต่กระบวนการของฝ่ายกบฏเริ่มอ่อนกำลังลง เมื่อฮุงถอนตัวออกจากหัวหน้ากบฏ เพราะต้องการต่อสู้ชิงความเป็นใหญ่ระหว่างผู้นำของกบฏไท่ผิง ซึ่งพบความสำเร็จใหม่ๆ กลุ่มไท่ผิงเป็นศัตรูคำสอนของลัทธิขงจื้อ ในที่สุดกองทัพของฝ่ายรัฐบาลนำโดยนายพลผู้นับถือขงจื้อก็นำกองทัพมาปราบปรามครั้งใหญ่ ถึงแม้ฝ่ายกบฏจะถูกปราบปราม แต่ก็มีอิทธิพลใหญ่หลวงทำให้ราชวงศ์แมนจูอ่อนกำลัง และกลายเป็นสิ่งจรรโลงใจของการปฏิวัติในช่วงเวลาต่อมา ซึ่งมีการกบฏอีกหลายครั้ง มีกลุ่มโจรกราดเกลื่อนในบริเวณชนบท และบรรดานายพลที่ทางปักกิ่งส่งมาปราบ เพื่อฟื้นฟูความมีระเบียบและสงบสุข ก็มักจะตั้งตนเป็นขุนศึกปกครองแคว้นต่างๆ โดยไม่ขึ้นกับปักกิ่งอีกต่อไป นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา เป็นเวลาอีกเกือบ ห้าสิบ ปี ที่ผู้ปกครองจีนอีกพระองค์หนึ่ง พบกับความยุ่งเหยิงเช่นนี้ตลอดเวลา ผู้ปกครองจีนพระองค์นี้เป็นสตรี มีอดีตเป็นนางสนมของจักรพรรดิเสียนฟง เมื่อจักรพรรดิพระองค์นี้สิ้นพระชนม์ นางยึดอำนาจการปกครอง เป็นจักรพรรดินี พระนางนั้นชื่อซูสีไทเฮา ปกครองจีนในนามโอรส ซึ่งยังทรงพระเยาว์ เมื่อโอรสของพระนางถึงแก่กรรม ซูสีไทเฮา สตรีโหด และขัดขวางการปฏิรูปทุกอย่าง ได้สั่งประหารนัดดาวัยสามชันษาขององค์จักรพรรดิเสียนเฟิงผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อไม่ให้โอกาสขึ้นครองบัลลังก์ แล้วซูสีไทเฮาก็ครองประเทศจีนแต่เพียงผู้เดียว ในฐานะเป็นองค์อุปราช ในช่วงท้ายรัชสมัยของพระนางซูสีไทเฮา มีสมาคมลับสมาคมหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเรียกต่อมาว่าสมาคมนักมวย ด้วยความเชื่อมั่นว่าจะสามารถทนต่อกระสุนปืนได้ พวกสมาคมนักมวยเสนอการแก้ปัญหาความวุ่นวายยุ่งเหยิงของจีน โดยวิธีขับไล่ชาวตะวันตกออกไป และทำลายการปกครองของราชวงศ์แมนจู ดังนั้นเมื่อเกิดกบฏนักมวยขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย สมาชิกกลุ่มนี้ได้ฆ่าคณะสอนศาสนาคริสต์เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นแล้วก็ยังเข็นฆ่าชาวจีน เถียนไปนับถือศาสนาคริสต์และชาวต่างประเทศ แล้วนำกำลังไปยังปักกิ่ง ปิดล้อมสถานทูตของประเทศตะวันตกอยู่หลายประเทศ ในภายหลังกบฏนักมวยถูกล้อมไว้นาน ห้าสิบห้า วัน กองทัพจากมหาอำนาจตะวันตก หก ประเทศ รวมทั้งสหรัฐและญี่ปุ่น ได้เดินทางมาทำลายกองกำลังปิดล้อมของกบฏพวกนักมวย แล้วยึดเมืองหลวงของจีนไว้ รัฐบาลจีนภายใต้การนำของราชวงศ์แมนจู ซูสีไทเฮา ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ต่อตะวันตกอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ทำให้ความจงเกลียดจงชังต่อชาวต่างประเทศ ในจิตใจของชาวจีนมีความรุนแรงยิ่งขึ้น และชาวจีนต้องการโค่นล้มการปกครองของซูสีไทเฮา สำหรับผู้นำในการปฏิวัติโค่นล้มรัฐบาลแมนจูครั้งนี้ ชาวจีนได้มองไปยังซุนยัตเซน นายแพทย์หนุ่มผู้ลี้ภัยในสหรัฐ และเป็นผู้นับถือศาสนาคริสต์ ท่านผู้นี้เป็นผู้ดำเนินการปฏิวัติอยู่ในมณฑลทางภาคใต้ ซึ่งเป็นบริเวณที่ความจงเกลียด และต่อต้านราชวงศ์แมนจูอย่างรุนแรง พระนางซูสีถึงแก่กรรม สาม ปีก่อนการปฏิวัติปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด การปฏิวัติครั้งนี้ขับจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนออกจากบัลลังก์แล้วประกาศให้จีนเป็นสาธารณรัฐ มีซุนยัตเซนเป็นประธานาธิบดีคนแรก